การที่เราจะทำอะไรสักอย่างนะครับ เพื่อให้ได้ประสบความสำเร็จนั้นบางครั้งนะฮะเราก็อาจจะต้องเรียนรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จมาก่อนเขาอาจจะล้มเหลวเขาอาจจะผิดพลาดมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะครับ ช่วงนี้นะครับเราจะไปพูดคุยกับคุณเทพนะครับเจ้าของสวนส้มโอไทยทวีแห่งนครชัยศรีนะครับว่ากว่าจะเป็นสวนส้มโอไทยทวีในปัจจุบันเนี่ยเขาทำอย่างไรบ้างเขาต้องฝ่าอุปสรรคอะไรมาบ้าง เราไปชมกันเลยครับ
เริ่มแรกคุณพ่อก็ทำนามาก่อนใช่ไหมฮะทำนาก่อนแล้วทีนี้ว่าเห็นว่าทำนาแล้วแล้วไม่ไม่ค่อย
ค่ะ
มีมีเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะทำไปแล้วก็เลยเลยคิดว่าอยากจะมาทำสวนส้มโอนะฮะที่ว่า
ค่ะ
จังหวัดนครปฐมก็มีส้มโออยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นคำขวัญตัวแรกเลย
ค่ะ
คำว่าว่าส้มโอหวานใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณพ่อก็เลยศึกษานะฮะศึกษาที่จะทำสวนส้มโอเนี่ยกับผู้ที่ สำเร็จกับผู้ที่ล้มเหลวว่าล้มเหลวเพราะอะไรสำเร็จเพราะอะไรคุณพ่อก็เลยมายกทีละห้าไร่นะฮะเพื่อทดลองดูก่อนนะฮะแล้วก็เพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยมาตอนนี้ก็ มีอยู่สี่สิบกว่าไร่ฮะสองที่อำเภอสามพรานกับอำเภอนครชัยศรีนะฮะสองแปลงนะครับแปลงนี้ก็เป็นแปลงใหญ่นะฮะเป็นแปลงใหญ่ สามสิบไร่แล้วเราก็สามารถที่จะป้องกันน้ำท่วมไว้ได้เมื่อปีห้าสี่ด้วยของอำเภอนครชัยศรีเพียงเพียงในละแวกแถวนี้เพียงส่วนเดียวหลังจากนั้นคุณพ่อก็ศึกษาเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็นำส้มโอที่ได้ผลผลิตแล้วเนี่ยเอาไปประกวดหลายๆที่ก็ชนะเลิศนะฮะพอชนะเลิศแล้วเขาก็มาคัดเลือกกันอีกทีนะครับว่าหารางวัลยอดเยี่ยม
ค่ะ
แล้วเราก็ได้รับ รางวัลยอดเยี่ยมด้วยนะฮะเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะฮะที่วัดไร่ขิงนะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็มี คนมาดูงานกันเยอะแล้วก็มาศึกษาหาความรู้ต่างๆนะฮะแต่ละวัน
นั่นก็คือต้นกำเนิดหรือจุดเริ่มต้นของสวนส้มโอไทยทวีนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างช่วงต่อไปนะครับจะไปพูดคุยกันในเรื่องของการบริหารจัดการสวนส้มโอให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับว่าสวนส้มโอไทยทวีเนี่ยเขาทำอย่างไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ
ใช่ฮะเราเป็นศูนย์เรียนรู้ส้มโอมณฑลนครชัยศรีและการท่องเที่ยวเกษตรเชิงนิเวศอย่างสร้างสรรค์แล้วเราก็มีในเรื่องของน้ำกาแฟอาหารครบเลยครับมาที่เดียวจบครบที่สวนส้มโอไทยทวีมณฑลนครชัยศรีเลยครับแล้วก็พาล่องเรือชมระบบนิเวศ ภายในสวนซึ่งเราไม่ใช้สารเคมีมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับโดยอาศัยหลักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ตัวห้ำตัวเบียนหรือในเรื่องของแมลงศัตรูธรรมชาติควบคุมแมลงศัตรูพืชอะไรต่างๆเงี้ยเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันมีมดแดงอยู่ฮะมดแดงเกือบทุกต้นเลยเยอะมากมดแดงก็เป็นตัวห้ำก็กัดกินแมลงนะฮะเพียป้งเพียแป้งเนี่ยมันจะไปกัดกินเพียแป้งอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราจะมาดูกันอีกนะครับว่า สวนส้มโอไทยทวีเนี่ยมีการบริหารสวนอย่างไรบ้าง เพราะว่าเป็นทั้งสวนส้มโอนะครับที่ปลูกส้มโอขายด้วย แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย ไปดูกันเลยครับว่าเขาบริหารกันยังไง
ครับ เพราะว่าแต่ก่อนนั้นนะฮะชาวสวนทุกสวนเนี่ยจะใช้สารเคมีกันเยอะมากอาทิตย์นึงก็ฉีดพ่นฉีดพ่นไปแล้วนะฮะ
อืม อืม
แล้วต่อไป เราก็คิดว่าโอเคแต่ก่อนนั้นก่อนแรกๆนะคุณพ่อก็ใช้ใช่ไหมฮะใช้เยอะแล้วก็ต่อไปก็มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพกับผู้บริโภคด้วยใช่ไหมแล้วก็ทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้นก็เราก็เลยปรับเปลี่ยน
ค่ะ อืม
วิธีคิดแล้วก็พร้อมกับในเรื่องของ การอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความปลอดภัยต่อผู้บริโภคแล้วก็ตัวเราด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องอยู่ร่วมกับธรรมชาติให้ได้นะฮะเราต้องรักธรรมชาติธรรมชาติถึงรักเรานะฮะ
อืม
หลังจากนั้นโอเคแล้วก็คุณพ่อก็เลยปรับเปลี่ยนละปรับเปลี่ยนโดย
ค่ะ
ไม่ใช้สารเคมีอาจจะใช้ในเรื่องของจุลินทรีย์เนี่ยที่ที่คุณพ่อได้ได้ทำแล้วผลิตเองมีโน้ตฮาว
ค่ะ ค่ะ
เองด้วยนะฮะส่วนหนึ่งนะฮะแล้วเราก็ใช้ในเรื่องของ
ค่ะ
สิ่งที่เป็นพืชธรรมชาติเหมือนกับทุเรียนสมัยก่อนที่ครู
ค่ะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ไหม
ค่ะ
ปลูกทุเรียนควบคู่กับทองหลางของเมืองนนท์ใช่ไหมฮะอยู่เกื้อกูลกันได้ก็ในเรื่องของอะไรฮะในเรื่องของการลดสภาวะโลกร้อนด้วยนะทำเป็นร่มเงานะครับตรึงไนโตรเจนจากอากาศของทองหลางนะฮะ
อา
แล้วก็มีแร่ธาตุกำมะถันนะฮะแล้วก็
ค่ะ
พวก สารอย่างอื่นของของใบนะฮะซึ่งเป็นอินทรีย์วัตถุต่างๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วมันก็ร่วงหล่นทับถมอยู่ในพื้นร่องนะฮะพื้นร่องเราก็ก็เป็นอินทรีย์วัตถุต่างๆส่วนหนึ่งก็ลงหล่นไปในท้องร่องนะฮะในท้องร่องน้ำเราเนี้ยนะฮะแล้วมันก็สะสมอินทรีย์วัตถุต่างๆเนี่ยพอถึงปีเราก็เฉ่งเลนขึ้นมานะฮะเฉ่งเลนขึ้นมาคือเฉ่งเฉ่งเลนขี้โคลนอะไรขึ้นมาเนี่ยที่มันมีอินทรีย์วัตถุสะสมอยู่นานถึงหนึ่งปี
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาข้างบน มันก็มามาทำให้ ส้มโอเนี่ยมีมีได้รับแร่ธาตุอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะฮะแล้วมันก็จะมีพวกกิ่งทองหลางที่เราตัดตัดไว้แล้วก็เอาไว้บนร่องนะฮะบนร่องมันก็ผุพังเป็นอินทรีย์วัตถุต่างๆแล้วก็ใบแล้วก็หญ้าเราก็ใช้เครื่องตัดหญ้านะฮะ
ค่ะ อืม
แล้ว เลนเนี่ยมันก็อยู่ข้างบนมันก็ไม่มันก็ไม่ได้ปิดหน้าดินซะทีเดียวนะมันก็ค้างอะไรเงี้ยค้างอยู่ไอ้บนกิ่งไม้ใบไม้อะไรต่างๆมันก็ทำให้ดินเย็นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รากมันก็มีอากาศนะฮะหาอาหารได้ได้ดีนะฮะเพราะส้มโอมีรากฝอยรากแขนงอะไรอยู่ข้างหน้าซึ่งหาอาหารหาอากาศได้ดีครับ
ค่ะ อืม อืม
ผลไม้ของประเทศไทยเนี่ยส่งออกไปต่างประเทศค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะ อย่างที่เรารู้จักกันก็อย่างทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่า ผลไม้อีกอย่างหนึ่งที่ส่งออกแบบเป็นล่ำเป็นสันเลยก็คือส้มโอนี่เองนะฮะเราไปถามคุณเทพกันดีกว่าครับว่าการส่งออกส้มโอของสวนไทยทวีเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ช่วงช่วงแรกๆอ่ะเราก็ ส่งออก ต่างประเทศก็ก็ก็เยอะเหมือนกันนะฮะมีมีจีนฮ่องกงสิงคโปร์นะครับครับฮะ ตอนนั้นเราก็มีการรวบรวมผลผลิตจากกลุ่มเกษตรกรมาที่โรง packing house เราใช่ไหมฮะเราก็ทำการ คัดแยกไซส์ขนาดอะไรเงี้ย หรือคุณภาพแล้วก็คัดแยกเสร็จแล้วเราก็มาก็เข้าเครื่องล้างเครื่องล้างที่มันจะปั่นเปล่าแห้งเสร็จแล้วเข้าไปสู่ขบวนการแว็กน้ำยาเคลือบผิว โดยใช้พวกไข่ผึ้งขี้ผึ้งอะไรแบบนี้นะฮะที่อย.รับรองส่วนหนึ่งก็เราก็เคลือบบางๆเพื่อไปลดขบวนการหายใจ ของผลไม้ให้สดและอยู่ได้นานอันนั้นแล้วก็ผิวมันสวยงามที่นิยมส่งออกก็คือทองดีขาวน้ำผึ้งแต่ถ้าส่งออกทับทิมสยามเนี่ย ก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยแว็กน้ำยาอ่าแค่ทำความสะอาดเช็ดๆทำความสะอาดแล้วก็ จะต้องมี ผักตบชวาสาร ไปด้วยเพราะเขาจะไปใส่ ลูกส้มอันเนี้ย
อาอา
แล้วมันจะเพิ่มมูลค่าคุณค่าดูดีเออมันก็เพราะว่ามันราคาแพงอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราก็เอาผักตบชวาเนี่ยสานแล้วก็มาทำเป็นถือหูหิ้วเป็นแพ็กเกจ
ค่ะค่ะอา
ซึ่งเป็นธรรมชาติและรักสิ่งรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยและก็ช่วยเหลือชุมชนกลุ่มเกษตรกรด้วยนะฮะในเรื่องของ Zero Waste อะไรอย่างเงี้ยใช้ให้เกิดประโยชน์เกิดคุณค่าและมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะ
เป็นยังไงกันบ้างครับและทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเราพูดกันเรื่องส้มโอแต่ว่ายังเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับเพราะว่าส้มโอยังมีเรื่องราวอีกเยอะมากนะฮะครั้งหน้านะครับเราก็จะมาคุยกันในเรื่องอะไรเกี่ยวกับส้มโอนะครับก็ต้องรอติดตามชมกันให้ได้กับรายการขงเบ้งเกษตรนะครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะฮะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ